ครูศศิธรนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยดีกว่านะคะ นะคะ ก็คือเรื่องเศษส่วนนะคะ เศษส่วนนะคะ เศษส่วนก็คือการที่เราแบ่งสิ่งของออกเป็นส่วนๆนะคะ ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ อย่างเช่นเราจะเห็นได้ว่าร้านพิซซ่านะคะ กิ่งเนี่ยแบ่งพิซซ่าออกเป็นแปดชิ้นนะคะ ดังภาพนะคะ เขาบอกว่ากิ่งรับประทานพิซซ่าไปเศษสองส่วนแปดของถาดนะคะ เรามาดูของเก้ากันบ้างนะคะว่าเก้าแบ่งพิซซ่าออกเป็น หกส่วนนะคะ แต่เก้ากินไปทั้งหมดสามส่วนนะคะ ค่ะ เรารู้จักเศษส่วนกันไปแล้วนะคะ เรามาเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนค่ะนะนะคะ ค่ะ ถ้าพิจารณาเปรียบเทียบ นะคะ เศษสี่ส่วนเจ็ดกับเศษสามส่วนห้านะคะ ดังภาพนะคะ ให้เศษสี่ส่วนเจ็ดเนี่ย เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เศษสามส่วนห้าจะเป็นสีเหลืองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเศษสามส่วนห้าเนี่ยมีค่ามากกว่า เศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ จากรูปเนี่ยเห็นได้ว่าเศษสี่ส่วนเจ็ดเนี่ยน้อยกว่านะคะ เขียนในรูปสัญลักษณ์ก็คือ เศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าค่ะ ค่ะ พิจารณานะคะ เปรียบเทียบสี่ส่วนเจ็ดกับสามส่วนห้านะคะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำส่วนนะคะ ให้เท่ากันนะคะ โดยเราจะหาตัวคูณทั้งเศษและส่วนทั้งสองจำนวนนะคะ สี่ส่วนเจ็ดเนี่ยจะคูณด้วยห้าส่วนห้านะคะ คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้เท่ากับยี่สิบส่วนสามสิบห้านะคะ อีกอันนึงเศษสาม ส่วนห้านะคะ เราจะคูณด้วยเจ็ดทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้ยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบห้านะคะ เนื่องจากยี่สิบเนี่ยมีค่าน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดนะคะ จะได้ว่ายี่สิบส่วนสามสิบห้าน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบห้า ดังนั้นสี่ส่วนเจ็ดจะมีค่าน้อยกว่า เศษสามส่วนห้านั่นเองนะคะ วิธีที่สองเนี่ยเป็นการคูณไขว้นะคะ ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนแล้วเปรียบเทียบผลคูณนะคะ สี่ส่วนเจ็ดกับสามส่วนห้า เอาสี่คูณกับห้าจะเท่ากับยี่สิบนะคะ เอาสามคูณกับเจ็ดนะคะ จะเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะ เนื่องจากยี่สิบเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบเอ็ด ทำให้ เศษสี่ส่วนเจ็ดมีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนห้านั่นเอง ตัวอย่างนะคะ พิจารณาเปรียบเทียบนะคะ เศษสองส่วนห้ากับเศษสามส่วนสี่นะคะ เราสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนโดยไม่ต้องคำนวณนะคะ โดยอาศัยครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสามเนี่ยเศษสามเนี่ยมีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของสี่นะคะ เศษสองเนี่ยมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของห้า นะคะ ดังนั้นเศษสองส่วนห้ามีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ ที่เราเรียนไปข้างต้นแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองทำนะคะในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าหนึ่งกับหน้าสองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่งคุณครูที่ในกลุ่มนะคะ inbox Facebook กลุ่มของเรานะคะ ในชั้นป ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ